อ่ะไปครับตามชิเป้สงกรานต์ใหม่ครับความรู้สึกหน่อยครับมาร่วมงานในวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ไปเลยเนาะ
ค่ะจริงๆงานวันนี้คือเราสองคนเนี่ยก็เป็นแบบว่าผู้ใช้จริงคือมายมีโอกาสพาพี่การค่ะคือมายรู้จักกับพี่หมอต่อพี่หมอกลางก็เลยแบบเห็นพี่การช่วงหลังแบบเขาเล่นกีฬาแล้วออกแดดเยอะก็เลยเป็นคนที่ชักจูงเขาเข้าวงการดูแลผิวหน้าก็เพิ่งเริ่มเข้าคลินิกค่ะวันนี้ก็เป็นงานที่มาร่วมแสดงความยินดีค่ะกับทางคลินิกด้วยซึ่งโปรแกรมเนี่ยเราสองคนก็คือทำมาตลอดทั้งเรื่องการดูแลผิวเรื่องการปรับรูปหน้าซึ่งที่นี่เขาจะดังเรื่องแบบโปรแกรมหน้ายุงใช่หนูก็ทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออพี่ส่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับได้ทดลองใช้เครื่องครับ
ก็รู้สึกยินดีครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ไปใช้บริการที่เดอร์มาทีจริง ๆ แล้วเราก็รู้สึกประทับใจกับที่นี่ เพราะว่า ด้วยความที่ผมอะไม่เคยที่ ไปหาหมออะไรแบบนี้เลยนี่เป็นครั้งแรก แล้วพอไปแล้วมี feedback ที่ดีกลับมา คนทักเยอะมากว่าเออไปทำอะไรมาทำไมดูแบบว่าเด็กลงนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบว่าต้องค่อนข้างซีเรียสกับในวงการนี้ละใช่ใช่
แล้ววันนี้เราจริงๆวันนี้เป็นการ
ไม่ ไม่
collab เป็นแบรนด์เรามีแบรนด์ครีมกันแดดค่ะชื่อบีมายก็ได้แบบมีโอกาสมาร่วมโปรเจกต์กับพี่เดอร์มาทีชด้วยมีแบบของมาแจกในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 บีมายครับเป็นครีมกันแดดนะมีทั้ง ทาหน้าทาปากแล้วก็ทาตัวมีครบเลยนะครับทุกสุด
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เออ ให้ทั้งคู่ฝากเลยครับในการงานของเรา
ก็จริงๆจริงๆมายเป็นคนหนึ่งที่แบบเวลามายจะเลือกทำหัตถการอะไรมายจะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะแบบเหมือนเราแบบเรียนจบแบบ anti มาด้วยเราจะรู้สึกว่าเราจะให้ความสำคัญกับการเลือกคลินิกที่ดีที่มีหมอที่เชี่ยวชาญค่ะซึ่งที่เดอร์มาทีชไปพูดได้เลยว่าคุณหมอทุกคนเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดแบบมีทุกอย่างแบบมีการรับรองที่แบบได้มาตรฐานแน่นอนถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากจะปรับรูปหน้านะคะก็แนะนำมาที่เดอร์มาทีชได้เลยค่ะ
ได้
ครับ
ขอบคุณไหมคะ
ได้เลย
ผมเนี่ย
มีที่สงกรานต์
ได้ไหมกันด้วยค่ะ
อ๋อครับก็สำหรับใครนะครับก็จริงๆนั้นการเข้าคลินิกอะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของสุภาพสตรีนะสุภาพบุรุษก็สมควรเข้าได้มันไม่
ที่หนึ่งครับฝากนิดนึง
เราพอเข้ายุควัย40เนี่ยนึกออกไหมครับเราต้อง ทำการดูแลเรื่องผิวพรรณอะไรให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้มันแบบฟื้นฟูยากแล้วมันจะยิ่งแบบว่าโทรมไปเรื่อยๆอย่างผมเนี่ยพอได้มีโอกาสทำแล้วจริงๆอ่ะหลายคนผู้ชายหลายคนผมเชื่อเลยว่าเขากลัวเจ็บ
อืม
แต่ว่าพอไปทำแล้วมันไม่ได้เจ็บเลยแล้วมันก็เห็นผลแล้วดีใจอ่ะใช่ติดใจหลายๆคนทักว่าแบบเออทำมาแล้วดูเด็กลงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วก็ติดใจติดใจ
นิดนึง
ได้
ด้วยความที่เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ล่าสุดมีดราม่า
อ่า
ที่พี่ส่งแบบถกเสื้อพี่มายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถกเสื้อใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ จริงๆไม่มีอะไรเลยนะอยากให้ลองไปดูในคอนเทนต์ใน TikTok กันเพราะว่าเราทำกันเล่นๆเพราะว่าใส่เสื้อก็สองชั้น เสื้อข้างในค่อนข้างมิดชิดแล้วแบบมันก็ทำแบบให้ขำๆเวลาคนดูแล้วเขา enjoy เพราะว่าตอนนี้เราทำแบบ แคมเปญกับตัว Be Mine ครับว่าแคมเปญคือถ้าใครทำคลิปกับ
ค่ะ
Product Be Mine เงี้ยแล้วแท็กเราแท็ก Be Mine เงี้ยเราก็จะแจกตั๋วเครื่องบินเพราะว่าเราก็ได้ผู้ใหญ่แบบใจดีอย่างแอร์เอเชียเขามามอบตั๋วเครื่องบินให้ไปญี่ปุ่นนะครับใช่
อย่างตอนนั้นคอนเซ็ปต์มันคืออะไรครับ
จริงค่ะ
อะไรนะครับ
คอนเซปต์
คอนเซ็ปต์มันคือ
คือแบบว่าไม่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่จะทำคอนเทนต์แบบมาพูดขายธรรมดาคนอาจจะไม่สนใจแล้วก็เลยแบบด้วยความที่เราเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์เนอะแล้วก็ชอบแบบไปดูคอนเทนต์นู่นนี่นั่นรู้สึกเฮ้ยได้ไอเดียมาแบบพี่สงกรานต์เรามาเปิดคลิปด้วยการแบบทำอะไรสนุกสนุกให้คนแบบคาดไม่ถึงดีกว่าค่ะจริงๆอะคอนเซปต์มีประมาณนั้นแต่พอเห็นแบบว่ามีคนเอาไปดรา
ใช่ครับ
เออดราม่า
ม่าก็
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าดูคลิปจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยมันแค่แบบข้างนอกมันเป็นเสื้อหนาวเฉยๆข้างในก็มีเสื้อแบบ
ค่ะ
เสื้อเชิ้ตแบบมิดชิดอยู่แล้วครับใช่
จริงๆพอทำเสร็จแล้วคิดว่ามันจะเป็นดราม่าขนาดนั้น
ไม่คือแบบว่าอยากให้มันฮามากกว่าไม่ได้เป็นดราม่าเพราะว่า จุดประสงค์ของคลิปมันเน้นแบบให้ดูแล้วสนุกแล้วแบบฮาอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
แล้วพอมาคนเข้ามาคอมเมนต์ในด้านลบเราน้อยไหมหรือว่า
ไม่หรอ ไม่อะแทบไม่เห็นเลยเอาจริงเพราะว่าไม่ไม่กล้าไปอ่าน
อ้าว
<laughs> คือไม่รู้ไม่เห็นแล้วแหละว่าแบบมีแบบมีพี่ๆข่าวเอาไปลงแต่หนูไม่อ่านในคอมเมนต์ในข่าวเลยแต่ว่าคอมเมนต์ในใต้คลิปหนูสำหรับไม่มันจะมีดราม่าบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะหนูก็แบบไม่ได้ถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็จะเข้าไปตอบด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอน ก็อย่างเราอยากอธิบายมาว่าคนเข้าใจผิดไปแล้วว่ามันดูแบบด้วยสถานที่เอ่ยด้วยการถกถามมันไม่เหมาะสมเนี่ยเราอยากจะบอกว่ายังไงบ้างไม่ให้เขาไปดราม่าต่อยอด
ก็จริงๆก็วันนั้นก็แบบเป็นคอนเทนต์ที่เหมือนเราตั้งใจทำขึ้นมาค่ะแต่ว่าไมค์ก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมีสองด้านอาจจะมีคนมองว่าไม่เหมาะสมงั้นต่อไปหลังจากนี้เดี๋ยวเวลาทำคอนเทนต์อะไรเราจะคิดกันให้มากขึ้นเนอะถ้าแบบว่าเผื่ออะไรที่จะมันมีความสุ่มเสี่ยงดราม่าคือมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวต่อไปจะระวังในการทำคอนเทนต์มากขึ้น
ต้อง ครับ
จริงๆไม่กดดันไหมด้วยความรู้สึกว่าพอจะทำคอนเทนต์ค่อนข้างความสนุกเป็นตัวเราแต่คน
แต่ดันมีดราม่า
จับผิด
กดดันไหมไม่นะคะไม่ก็รู้สึกว่าคือไม่ก็เวลาอ่านไม่ก็น้อมรับแต่ไม่เป็นคนไม่ได้เก็บมาคิดอยู่แล้วแล้วก็บางทีเราเลือกที่จะไม่อ่านเราก็จะไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีภูมิแค่ไหนสำหรับเรื่องนี้
เราสองคนกับพี่การกับไมค์ใครภูมิคุ้มกันเป็นยังไง
ภูมิคุ้มกันเหรอ
กับเรื่องคอมเมนต์ด้านลบ
หนูเหรอหนูก็น่าจะค่อนข้างหนูโอเคเลยเพราะว่าไม่เป็นคนแบบไม่ค่อยเก็บอะไรมาคิดเท่าไหร่ค่ะไม่รู้สึกว่าไม่เข้าใจในมนุษย์ทุกคนว่าทุกเรามีความคิดได้หลากหลายซึ่งไม่รู้สึกว่าถ้าไม่อยู่ในจุดที่ไม่ทำอะไรแล้วไม่มีความสุขแล้วไม่ไม่ทำอะไรที่มันเดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสุดท้ายถ้าผลกระทบมันจะแย่มันก็ตกมาที่ตัวหนูเนอะแต่ว่าในตัวหนูหนูเอ้ยหนูทำด้วยความที่หนูก็คิดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ มายค่อนข้างแบบโอเคกับทุกคอมเมนต์เลยจริงๆขอบคุณด้วยซ้ำแบบเหมือนคนยังแบบให้ความสนใจกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วเนาะ
ใช่
พอคอมเมนต์ด้านลบมันทำให้เป็นตัวเองไหมเวลาทำคอนเทนต์ต่อไปอ่ะ
คือบางทีมันก็มีจุดนั้นที่ขึ้นมาได้บ้าง แต่หมายว่าเหมือนตอนเด็กๆอ่ะมายจะเป็นมากกว่านี้ แต่เหมือนพอเราโตขึ้นแล้วเหมือนด้วยหลายๆอย่างที่เราผ่านมาไม่ค่ะหนูรู้สึกว่าหนูยังสนุกกับการทำคอนเทนต์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคิดจะเขาเรียกตอบกลับไหมหรือว่าอธิบายกลับไหมหรือว่า
มีตอบกลับบ้างแต่ส่วนใหญ่จะตอบเป็นแนวแบบ
ครับ
แบบขอบคุณเขาหรือบางทีแบบส่งหัวใจไปให้ว่าแบบโอเคไม่เห็นนะ คือไม่อ่ะรับรู้แล้วไม่อ่านนะ แต่ว่าไม่โกรธนะคะไม่โกรธแล้วก็ไม่เคยคิดจะโต้ตอบกลับในทางแบบคำพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่การพอมาอยู่ในโลกโซเชียลแล้วมาทำ TikTok มาอย่างเงี้ยทำคอนเทนต์ด้วยภูมิคุ้มกันมันต้องเปลี่ยนไปจากเดิมที่เราเคยมีไหมอ่ะ
โอ้ยภูมิคุ้มกันผมแน่นอยู่แล้วครับเพราะว่าตั้งแต่ก่อนโซเชียลก็มีคอมเมนต์อะไรอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ถือสาอะไรนึกออกไหมครับมันเป็นโลกออนไลน์ซึ่งทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นอะไรทุกอย่างเราก็เลือกอะไรที่มันเป็นประโยชน์ที่เราเอามาใช้พัฒนาตัวเองแค่นั้นเองมันแค่นี้เลยอย่าไปคิดอะไรมากกว่านี้ไม่หรอก
จริงๆมันมีนอยไหมเวลาคนแบบว่า
ใช่ครับ
วิจารณ์ในเรื่องที่มันไม่เป็นจริงหรือว่าแบบว่ามาว่าเราโดยที่ไม่ได้มีเหตุผล
มั นห้ามไม่ได้นะมันห้ามไม่ได้จริงๆแล้วทีนี้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราห้ามได้เลยก็คือตัวเราเนี่ยนะครับว่าเราสามารถห้ามได้ว่าเราจะเอานี่เก็บไปคิดเก็บไปซีเรียสไหมหรือเรื่องเราจะเลือกอะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วเอามาพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นมากกว่าครับใช่
อืม อืม
อย่างเขาโดนหนักๆให้กำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ยไม่ต้องห่วงครับเขาแข็งแรงอยู่แล้วใช่เขาแข็งแรงแล้ว
อย่างหลายคนก็คอมเมนต์ว่าเวลาทำคอนเทนต์คู่กันอย่างเงี้ยหน้าพี่การดูฝืนดูอะไรอย่างนี้
ค่ะ นี่เดี๋ยววันนี้หนูเพิ่งทำไปหนึ่งคอนเทนต์เป็นอน
เออยังไง
งกับคุณพระพี่การยิ้มแล้วเดี๋ยวหนูกำลังจะลงค่ะ
แต่ว่าใน
พี่การอยากจะเคลียร์ไหมคะ
แต่ในเรื่องอะอนงกับคุณพระอะ
ครับ
ใครข้างรักของกันถ้าในเรื่องอะ
เออ
ได้ดูยัง
โอ้โห
เมื่อคืนหนูนั่งดูทั้งคืนเลย
ก็ดูสนุกดีสนุกดีน่ารักดีครับ
เขาเล่าให้การฟัง น่ารักค่ะ
ต้องกี่แอคครับพี่การถ้าทำอนงกับคุณพระ
อะไรนะครับ
กี่แอค
แท็กซี่
กี่แอค
กี่แอคไม่กี่แอคเดียว
ก็
กี่ take กี่ take
ไม่กี่
เทคเดียว
ทำไป
หนู lip sync ตอนที่ยาย่ากิน
นึงเพราะ เพิ่ งดูเมื่อคืนนี้ไงเดี๋ยวต้องขอดูอีกนิดนึงก่อน
ค่ะ
พอมันใกล้จะหมดปีไม้ให้คะแนน TikToker คนนี้ยังไงบ้างเพราะเราเป็นครูสอนแต่วันแรกจนวันนี้เขาอยู่ในวงการ TikToker แล้ว
เป็นกราฟที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะก็ดีค่ะเขาก็แบบ เหมือนเริ่มสนุกขึ้นแล้วก็แบบมีความแบบ พูดเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างที่การยืนยันที่ว่าหลายคนมองว่าเราโดนไม้บังคับให้ทำแต่จริงๆแล้วเรา request เองหรือว่าเรายังไง
เอาละ
หลังไม่หลังไม่
<laughs>
หลังไมค์ค่อยตอบ
กำกึ่งค่ะ
จริงๆใน part ของพี่การมีเสนอแนะไหมว่าอยากทำแบบนี้หรืออยาก
ก็มีบ้างครับแต่ว่านิดหน่อยครับเพราะว่าเรามัน ไม่ได้อยู่ในวัยแบบ เราหลุดแบบ นี่ออกไหมครับมันต้องเป็นเรื่องของวัยรุ่นของเด็กเขาสื่อสารกันเราอาจจะเป็นเจนที่แก่แล้วไอเดียเราอาจจะไม่เหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เขาเสนอไอเดียดีกว่าเพราะไอเดียเขามันใหม่กว่ามัน
อีกเจนหนึ่งอ่ะ
fresh กว่าเราแบบ ยุค ยุคอันนี้แล้วยุคอนาล็อกอะครับ
แต่อย่างพอทำแล้วเราดูตัวเองไหมเราเขินตัวเองไหม
โคตรเขินเลย
ยังเขินอยู่เหรอพี่
ก็มีบ้างเพราะว่าเราไม่ใช่คนแบบว่าพูดเก่งเนี่ยนะครับเราไม่ใช่เป็นคนแบบ อย่างเงี้ยแล้วก็แต่ก็พยายาม
มาให้กำลังใจนักเรียนคนนี้ยังไงบ้าง
ก็
ณวันนี้มันหลายเดือนแล้วที่เขาสามารถฝ่ากำแพงทุกอย่างได้
ทำต่อไปค่ะทำดีแล้ว
เออ
อันนี้บอกพี่หรือบอกเขา
บอกเขา
แต่ ก็เข้าใจพี่การแหละบางทีเขาด้วยความที่ คืออย่างเราเป็นแบบอินฟูมาตลอดเนอะเราก็จะแบบเหมือนทุกอย่างเวลามีอะไรเราต้องรีบทำแต่อย่างพี่การด้วยความที่หน้าที่การงานบางทีเหมือนเราบังคับเขามาเขาก็คงจะมี moment ที่เขาก็เหนื่อยเหมือนกันก็เข้าใจค่ะ
เราสังเกตได้เขาไหมว่าอันไหนคือ
อะไรคือไม่ไหวแล้ว
บางทีตอนแรกไม่สังเกตแต่พอมาเริ่มเห็นคนคอมเมนต์ก็มานั่งดูเขาอาจจะเบื่อจริงๆก็ได้
มันเบื่อจริงไหมครับ
ค่ะ
ก็สนุกดีครับไม่ได้อะไรหรอกสนุกดีครับแต่บางทีมันอยู่ข้างนอกเงี้ยคน
อ๋อ
เขาเคย
เยอะเราเขินไงแล้วก็เดินหนี
แล้วกราฟความตั้งใจเขาเยอะขนาดนี้กราฟความหวานขึ้นบ้างไหม
โอ้อันนี้ก็ เรื่อยๆเลยค่ะเขา
เออ
เพราะอย่างสิ่งที่มาให้พี่การทำเนี่ยเขาบอกทำมาจากใจพี่การเต็มใจทุกคลิป
เออ
ครับ
ครับ
<laughs>
สั้นมาก
เนี่ยเดี๋ยวเป็นมีมอีกแล้วนะ
เออ โอเคไหมโอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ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 
ครับขอบคุณครับ
คุณ